ค่ะ วางได้อย่างนี้ค่ะ ปลาทอด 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 โอ้ย อันนี้มีสับปะรดไปด้วย ใจไม่มีลอลิง ใจไม่มีลอลิง กินข้าวกันค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวกันค่ะ กินข้าวไปด้วย ชวนคุยไปด้วยค่ะ กินนมเปรี้ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรก็ไม่รู้ คุณอะไรคะ คุณ โอ๊ย ตายแล้ว โอ้ย คุณจนะเหรอคะ สวัสดีคุณจนะนะคะ มาค่ะ กินข้าวมื้อเย็นกันค่ะ ทั้งข้าวทั้งนมทั้งอะไรสารพัดเลยค่ะ ได้ข้าวเลยค่ะ ได้ปลาทอด ได้ข้าวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกดวงตาค่ะ ขอบคุณมากๆ พอหิวข้าวเริ่มอ่อนแรงค่ะ เริ่มเสียงอ่อย พอหิวข้าวเริ่มเสียงอ่อยค่ะ ไม่ใช่อะไร หมดแรง ป้งเป้งอยู่แถวนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ สับปะรดไม่ได้กินนานแล้วค่ะ วันนี้พอดีเดินเจอ กินสับปะรดสักหน่อยหนึ่งค่ะ ลูกใหญ่ๆถุงใหญ่ๆเลยนะคะ50 บาท อันนี้ถุงละ20ค่ะ อันนี้ถุงละ20ฉ่ำๆเลย ถุงละ20มาค่ะทานข้าวด้วยกัน พี่คงจะอร่อยมากค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้อร่อยมากแล้วก็อร่อยพอดีพอดีนี่แหละค่ะ แต่ปลาทอดอร่อย นี่ค่ะ50 บาทเอง เพราะว่า4ตัวนะคะ ใหญ่มาก4ตัวนะคะ ใหญ่มาก ขาย50 บาท เนี่ยกว่าเขาจะทอดหดมาตัวแค่นี้นะ ก็โอเคนะคะ ซื้อเขาเนี่ยสะดวกดี รสชาติก็อร่อย แต่เราไม่ได้กินหมดมื้อเดียวหรอกนะคะ เรากินเนี่ย อย่างน้อยก็2มื้อค่ะ นี่ค่ะ จานนี้ไม่ได้กินหมดนะคะ <laughs> กินพรุ่งนี้ด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เนี่ยค่ะ หัวช่องเราก็เขียนว่าเรื่องอาหารเนาะ หัวช่องเราก็เขียนว่าเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ไลฟ์เรื่องอื่นก็ไม่ค่อยมีดวงตาค่ะก็ไลฟ์แต่เรื่องอาหารค่ะ ไลฟ์แต่เรื่องอาหาร ไลฟ์เรื่องแมวเรื่องอะไรก็จะเป็นช็อตเป็นอะไร แต่ถ้าเรื่องอาหารคนก็ชอบดูอยู่นะคะ เรื่องอาหารเงี้ยคนชอบดูอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น เพราะว่าหน้าช่องเราเขียนไว้ว่าเรื่องอาหาร เรื่องสัตว์เลี้ยง เรื่องธรรมชาติท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แต่รู้สึกเรื่องอาหารคนชอบดูค่ะ พอดีเย็นนี้ก็กินข้าวด้วยล่ะค่ะ ก็เลยไลฟ์เรื่องอาหารซะเลย เรื่องกินข้าวนี่แหละ ขอบคุณคุณธนะมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวโอ้ยนี่ขนาดใส่แว่นนะ หนูชอบเรื่องนี้มากเลยค่ะ <laughs> หมายถึงชอบเรื่องกินนี่ใช่ไหม ชอบกันทั้งนั้นแหละ จริงๆ โดยธรรมชาติ คนเราก็พอเห็นว่าไลฟ์เรื่องอะไรเรื่องกิน เออแวบดูหน่อยนะ อะไรแบบนี้ไง